มาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ Isuzu นะครับพลานุภาพพลิกโลกครับ สามจุดศูนย์สี่คูณสี่ สตาร์ทยามเช้าครับ สนับสนุนโดย Isuzu V-Cross ใหม่ โฉม สองศูนย์สองสอง คิดถึงกระบะ คิดถึงทารา Isuzu ศูนย์ห้า